เฮ้ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับวันนี้ครับพี่อยู่กับพี่โฟก The Mil นะครับวันนี้ครับบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยจะมาเล่นนี่กันพี่
เล่นอะไรวะ
เล่นวิทยาศาสตร์
สมัยใหม่
สมัยใหม่ใช่เราโตขึ้นไงเราเด็กๆเราจะเล่นแบบ
อ๋อ
soft ๆวันนี้ครับจะพี่โฟกเป็นตากล้องของ The Mil นะฮะถ้าใครอยากจะ ติดตามไปติดตามก่อนเลยทำพวกวาไรตี้มีพวกผมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผมก่อนอื่นเลยกดติดตาม Subscribe The Mil ก่อนเลยครับผม
แล้วค่อยไปดูกันใช่ไหม กดยังกดเสร็จแล้ว
กู มาขายของเฉยๆไปแล้วเจอกัน
พี่ใจเย็นมานี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเนี่ยเรานี่จะทำลูกโป่งแก๊ส
อ่า
โดยการที่ใช้น้ำยาล้างจานไฟแช็กแล้วก็แก๊ส
อ่า
นะก็อย่างแรกเทน้ำยาล้างจานลงไปก่อนพี่
ร้องคนๆมา
เสร็จแล้วคน
คนยังไงคนยังไง
ไม่ใช่เสร็จแล้วพี่ ยิงแก๊สลงไปเว้ย
อ่า
ไม่เคยเล่นใช่ปะ
ไม่เคย
อยากให้พี่ลองก่อนเลยคนแรก
ที่บ้านไม่เคยสั่งเคยสอนให้เล่นอะไรแบบนี้
นี่อย่างนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้ขึ้นมา
เช็ดเคไอ้แม่งเฟี้ยวว่ะ
เสร็จแล้วพี่โฟกเอาขึ้นมาอย่างนี้เอาขึ้นมา แล้วก็จุดแก๊สดูนะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไฟไหม้
ไอ้เหี้ย
ไฟไหม้ Security Security เอา Security
โอ้โอ้
พี่
โอ้
โฟกเมื่อกี้นะผม
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้นะใส่แก๊สเยอะไป
อ๋อเมื่อกี้เราใส่แก๊สเยอะไปมันเป็นการทดลองที่ผิดพลาด
กินก้นเต็มหน้าเลย
ไอ้เหี้ยพงผมกูไหม้หมดแล้วเนี่ย
เอาใหม่เราใส่แก๊สเยอะไปครับ
อ๋อ
เอาใหม่
ไม่มึงยังจะเอาอีกเหรอ
นี่ พี่ต้องเอาให้มันห่างจากไอ้นี่ห่างจาก
อ๋อ
ห่างจากไอ้นี่
มา
เล่นมั้งอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เต๋าเล่นน้ำเยอะไปพี่เอาแค่ฟอง
อ๋อให้ฟองขึ้น
เอาใหม่
อ่ะ
เอาแค่ฟองนะ
เอาให้ฟองขึ้นมา
เมื่อกี้พี่เอาน้ำมันเลยเยอะ
ไม่เชื่อเจ็บตีเลยสัตว์กิน
เอาแค่ฟอง
เอาให้ฟองขึ้น
เอาแค่ฟอง
มา
เดี๋ยวพี่เอามาห่างๆหน่อยห่างตรงนี้หน่อย นะ
แป๊บนึงมาแล้วตากล้อง
เอายังนะ
โฟกัส
นี่
เช็ด
แล้วพี่จะปัดมาผมทำไมมาตามผมมาเอาผมมาพี่ต่อยอยากเล่นใช่ไหม
มา
เล่นมั้งอ่ะ
มาพี่ต่อยมา นี่ทดลองวิทยาศาสตร์เอาขึ้นมา
สวัสดีครับผมเต่า The Mil นะครับ อ้างเยอะหน่อย
อะไรอ๋อดรสเต็ง
โอ้ย
อะไร
สู้ซ่า
เย็ดเป็ดเอ้ย
ผมล้มมาดิ
อุ้ยกินอะไรเนี่ย
ไม่ว่าเวลาถือฟองมันจะดูอ่ะแป๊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 ะอะไรที่
เนี่ย
แต่พอมาถึงมือเท่านั้นแหละ
มืออ่ะ
นี่ มา
เฮีย
โอ้โห อุ้ยร้อนอุ้ยร้อน
แล้วบอกกูอย่าปัดอย่าปัดอย่างนี้
เฮ้ยแต่เด็กๆอย่าเล่นตามอย่าเล่นตามนะอ๋ออีกรอบนึงอีกรอบนึง นี่ผมจะมือเดียว โอ้โห เฮ้ย
เกือบรอแล้วอีกนิดนึง
โอ้โห
ผลหายครับ
ดูนี่ครับดูนี่ครับ
เฮีย ขนแม่งหายหมดเลยอ่ะ
แปลว่าน้ำยาล้างจานไม่เรื่อง
น้ำยาล้างจานไม่ได้เรื่อง
ต้องแบบหนืดหนืด
ไม่มึงใช้ผิดวิธีหรือเปล่า
เฮ้ยหรือว่ามันน้อยไปวะ เฮ้ยแต่มันเล่นได้มันเล่นได้
มันเล่นได้
เออพี่ต่อลุย
อะไรนะ
ไอ้
พี่ต่อมา
ต่อดิ
นี่ครับดูนะครับ
หนึ่ง
สองสาม
เฮ้ย มึงจะขยับหนีกูทำไม
กูกลัว
มัน
ขออีกที
แป๊บนึงมึงกดแก๊สกันดิ
เออกดแก๊สก่อน
กดแก๊สกดอย่างงี้ป่าวะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้เหรอ
คนละกด
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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 
พี่ฮะอย่าเล่นตามที่บ้านนะครับนี่ เราพี่เอาท่าไหนท่าไหน
สองมือเลย
เอาพี่ทำแบบท่าไหน เอาสองมือ
หนึ่ง
สองสาม
โอ้ย
เฮ้ยมันไม่ร้อนขนาดนั้นมันแค่แบบชั่วครู่อ่ะบุ๊บ
ชั่วครู่ที่ร้อนพอ
ไม่กูอยากรู้มานี่
ทำไม
ไหนลองดิ
เนี่ยเสื้อกูแพงนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าเล่นอย่างนี้
ลองไงมันจะเป็นไฟที่นานเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่ใช่หม้อกูแพง
อะไร เฮ้ยเท่ๆเนี่ยแก๊สหมดแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเช็คแก๊สไงให้แก๊สมันหมด
อ๋อนี่คือแก๊สหมดแล้วเป็นอย่างงี้
ใช่
อย่างเงี้ย
เฮ้ย พี่ลองโต๊ะไฟไหม
โต๊ะไฟ
โต๊ะแพง
ได้มา
เอาลูก
อย่าเพิ่งดิโอ้ ขาดไม่ได้นะครับแก๊ส
จะเขียนเป็นเลขเขียนเลขซ้อนใช่ไหมซ้อน
ไม่เห็นกูเคยแล้วตอนเด็กๆกูเล่นบ่อย
เอาแล้วแก๊สลงไปเว้ย ไม่เคยเล่นใช่ปะ
ไม่เคย
อยากให้พี่ลองก่อนเลย
ที่บ้านไม่เคยสั่งเคยสอนให้เล่นอะไรแบบนี้
ก่อนแล้ว
โอ้ยบอล ไม่ ตากล้องมึงช่วยจับภาพข้างนี้ให้ผม
แหว่ง
เฮ้ยแหว่งเหรอ แหว่งเหรอโอ้โหคนโอ้โห
ครับ
เราทำโต๊ะไฟนะครับผม
โต๊ะไฟโต๊ะไฟ อย่าเล่นตามนะครับ อัดเรียกไอ้ช่วงแบบถ้ามันไหนมาอัดคลิปกับ The Mil เนี่ยมีการทดลองตลอด
ครับ
และอีกไม่นานรอดู The Mil จะทดลองไนโตรเจนเหลว
ไนโตรเจนอ่ะไนโตรเจนเหลวได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไหนหมดแก๊สหมดแล้ววะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วคือแก๊สระเหยเร็วมาก
มีอะไรเล่นแล้ว
เฮ้ยลองนี่ลองนี่ลองนี่
เป็นไง
ดาบ lightsaber
อ่ะ
เอาดาบ fire
มึงต้องจุ่มเว้ย
เอออ่ะ
กูว่ามึงดูการ์ตูนมากไปเฮีย
พี่ต่ายเป็นคนถือใช่ป่ะ
ได้
เอาเว้ยเอาเว้ย ดาบ fire ดาบ fire
ปาดปาดปาด
ดาบ fire
มาหนึ่ง
เฮ้ยมึงรู้มากอ่ะ มึงรู้มากอ่ะ
เฮ้ยเอาไปเอาแบบทุ่มๆพี่แบบทุ่มๆ
กูขอแบบฉากเน้นๆที่แบบขยี้อ่ะ
เฮ้ยเราเอาใส่เลยใส่เลยใส่ก่อน รูป
ตี
ไม่มือกูไงมือกูง่าย
ตีหลังพอนะ
เพิ่ง
เอายัง
แบบรูปทั่วทั่ว พร้อมแล้วพี่
ดูสนุกเนอะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยแม่งมันขออีกที
มัน
จะกูจะควงดาบเนี่ย
ควงดาบ
จะควงดาบจะควงดาบ
อันนี้ของควงดาบอยู่ที่พวกคนจุด อันนี้ ควงดาบควงดาบ เอา
มา เริ่มสนุกนะ
ไอ้น้ำเอาน้ำมาก่อนน้ำมาก่อน
หนึ่ง
ควงดาบ โอ้ ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
เฮ้ย
นี่ครับมาดูครับผมนี่แรกเราจะเล่นแค่ลูกโป่งไฟนะพี่
นั่นน่ะสิ
ไปมามันเป็นดาบเหรอพี่ โอ้
เฮ้ยเราดิ
พี่สอนอยากเล่นโอ้ย พี่สอนอยากเล่นเปล่า อยากเล่นพี่สอนอยากเล่นเปล่าอยากเล่นเปล่า
อยากเล่น
ลูกโป่งไฟมานี่ ลูกโป่งไฟลูกโป่งไฟ
จุดตีไม่
นี่ทำงี้เอามือก่อนให้สอนเอามืออย่างนี้ก่อนพี่สอนนี่ลูกโป่งไฟมา
นี่สอน
เร็ว
เชิญ
เอามือมาพี่ทำลูกโป่งไฟ
เฮ้ย
Security
โอ้
อาบน้ำใหม่เลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มันหางไหนวะกูตีไปพวกผ่านมาโอ้โหเฮียแล้วเนี่ย เฮ้ย
แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
นักเวทอ่ะนักเวท
ปลาไฟอ่ะ
เราลองดิเฮ้ยพี่นี่นักเวทนี่
อ๋อ
นักเวท
ต้องมีถุงมือด้วยแล้วไฟไหม้มือกู
ไม่ security เรามีพี่
ไม่ได้ security แน่น
แน่นเหี้ยอะไรเต็มหลัง
ดูนะครับผม
มันแป๊บเดียวแล้วก็หายไง
อะไรวะเกมอะไรวะ
ไอ้ Street Fighter
ไม่ใช่
Fighter ป่าวะ
Fire
Fire
พวกเรา Fire ไง
โอ้โห
น้องๆเคยเล่นเกม .a 2ครับ Slayer
เฮ้ยอ๋อไอ้นี่แมนอะ Slayer
ไม่ใช่
โอ้
คนละเรื่อง
มาเฮ้ย
ดูหน้า
นี่ก่อนพี่นี่ก่อน นี่ครับถุงมือไฟ คนมือไฟ
ไอ้เหี้ยไอรอนแมนจัดอ่ะ
ห่อมาทางกูทำเหี้ย
ต่อนี่
แค่บอก เฮ้ย
เฮ้ยมันพี่ต่อยไม่ลองเล่นเลย
อะไร
พี่ต่อยไม่ลองเล่นเลย
โอ้ยกูอาบน้ำมาเนี่ย
เฮ้ยลองใหญ่ลองใหญ่ไหม
อะไร
เออมาเลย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 
อันใหญ่อะไรวะ
พี่สอน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกะละมังนี้ไว้ซักผ้านั้นทิ้งได้ไอ้เหี้ย
เอาดับแช่เลย
เฮ้ยลูกเตะไฟลูกเตะไฟ
เออเตะไฟ
เฮ้ยเอา
เอาตีนแช่ตีนแช่
เดี๋ยวมีผงกูอ่ะ
เออตีนแช่ตีนแช่
เต่ามันถนัดนี่อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ฮะนี่แหละคือความพิเรนของ The Mil ครับทุกคนน้องๆเนี่ยคือความพิเรนของ The Mil
โอ้ยมาเร็วเร็วเร็ว หนามตำตีน
เฮ้ยนี่เต่าเนาะนี่ เออ
เร็วเร็วดิ
ออกมา
ไม่ก็เหรอกู
โอ้โห
โอ้ย
สนามบ้านใครวะเนี่ย
สนามบ้านกู
ดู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 โอ้ไอเต่าไปหมดเลย
โอเค ก็จบกันดีกว่าเดี๋ยวเหยียบไม่บ้าน
เดี๋ยวไปบ้าน
ก็นะครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมเล่นตามกัน
อย่าไม่ใช่มึงต้องให้ความรู้เขาด้วยว่าอย่าไม่ควรไปเล่นที่
ให้ความรู้เขาสิ
เออไม่ควรเล่นที่บ้านควรเล่นนอกบ้านนะครับ
บ้าน
ห้ามเล่นห้ามเล่นที่ไหนก็ได้
ไม่ควรเล่นที่บ้านตัวเองเล่นบ้านเพื่อนบ้านพี่บ้านน้องแล้วแต่คุณเลยครับ
ควรมี
ไม่ก็คือใครอยากเล่นก็เล่นได้เล่นได้
ใช่ใช่
เล่นได้แต่ควรอยู่ใน
ความ
วินิจ
ความดูแลของผู้ปกครอง
ดูแลของผู้ใหญ่
เออ
อ่ะ
ใช่ก็อย่างแรกให้อย่าลืมไปกด
วินิจจาริ
subscribe ช่อง The Mil แล้วก็จะฝากอะไรไหมช่อง
ใช่
The Mil จะฝากอะไรไหม
บอกว่า
ช่อง The Mil นะครับผม
ผมมี
มึงจะลงคลิปวันไหน
ไม่ก็อย่าลงเลยไงก็ลงก็ฝากอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวอย่าลืมนะครับติดตามกัน The Mil ช่วงใหม่นะครับผม The Mil ช่วงอะไรวะ
ช่วง The Mil Asylum
เอสไซลัม
ทำไมกูเปียก ครับ
เออ
เนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จแล้ว
ผม
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เฮ้ยอย่ามันไหม้ไอ้เหี้ย
ลมมันไม่เข้า
มึงดูดิ
เอาละ ครับเจอกันครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันครับผม
เจอกันครับผม
คิ้วหายเลย